อ้าวธรรมะมาถึงตรงนี้แล้ว ใครยังไม่เข้าใจอะไรอีก เมื่อวานที่ ให้หัวข้อว่าวางธรรม มันวางธรรมหรือวางเรา
วางเราก่อน
ก็วางเราธรรมมันก็เป็นของมันอย่างนั้น เข้าใจไหมดีแล้วก็ใส่อย่างงั้นสำหรับคนไม่รู้ก็จะเอ้ยไปวางธรรม มันก็เลยมีผู้วางต่อไปอีกไม่จบสิ้น เห็นไหมแค่มุมมองต่างกันแค่นั้นน่ะ ตัวตนยังอยู่ทันทีเลย เล็กเห็นไหม
มันต้องทำให้ไม่มีเรา <laughs> มันต้องทำให้ไม่มีเรา
ฮะ เออ คุณตุ๋ยเข้าใจนะ เนี่ยทุกอย่างอะ คลื่นกระทบฝั่งก็ทำให้ฝั่งไม่มี คลื่นยังอยู่อย่างเดิม มันจะหมุนไปกี่กับกี่กันก็ช่างมันฝั่งไม่มีแล้วก็แล้วกัน หมดปัญหา เนี่ยให้เราใส่องค์ความรู้อยู่อย่างเงี้ย ปัญหาอยู่ที่เรา ปัญหาไม่ได้อยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเวลามีอะไร ผัสสะกระทบที่ข้างนอก เราออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีผัสสะมีอะไรกระแทกทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เราไปทำให้ผัสสะไม่มี เราทำให้เราไม่มี พอเราไม่มีแล้วมันก็จบปัญหา แต่สิ่งต่างๆในโลกนี้มีเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าเราไปทำให้สิ่งต่างๆบนโลกไม่มี โลกก็แตกนะดิ เพราะสิ่งต่างๆมันมีโลกเลยอยู่ได้ ยังเมามันอยู่กับ การมีนู่นเอานี่อะไรก็ตามเรื่องก็ปล่อยให้มันมีไป เราไม่มีแล้วก็แล้วกัน นะจับแท็กติกได้แล้วใช่ไหม แค่นี้อืม พอองค์ความรู้อยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้เราไม่มีอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำให้เราไม่มีอยู่ตลอดเวลา เรื่องสัพเพเหระบนโลกใบนี้ ไม่มีสาระเลย เขามีสาระสำหรับคนที่ ยังมีมีอยู่ นะชีวิตมันจะอยู่ง่ายขึ้น ทำให้เราไม่มีเนี่ย แล้วก็ทานการทำให้ไม่มี ทางเข้าจำได้กันไหม ทำยังไงคุณตุ๋ย
พออยู่กับปัจจุบัน
ฮะ
พอ
พอ อยู่กับปัจจุบัน
ลืมตาอัปมัญญา
โอ้ยข้ามไปแล้ว
เห็นอกเห็นใจ
พออยู่กับปัจจุบัน หยุดตัณหาก่อน เห็นไหมนะถอยตัณหามา พออยู่กับปัจจุบันแล้วก็หยุดตัณหามา แต่ถ้าไม่ไปตรงนั้นไม่เห็นทาง มนุษย์ ถูกธรรมชาติ สร้างให้อยู่กับตัณหาตลอด นี่คือธรรมชาตินี้เป็นแบบนี้เลย สร้างให้ดวงจิตของมนุษย์เนี่ยอยู่กับตัณหา คืออยากไอ้นู่นไม่อยากไอ้นี่ อยู่ตลอดเวลาเป็นลิงเลย เกาตลอด แม้กระทั่งบอกอิ่มยัง อิ่มแล้ว มันไอ้นั่นแหละ จิตมันจะเยิ้มเยิ้มได้นู่นสักหน่อย มันก็จะเข้าท่า เห็นยังอ่ะ มันจะออกไปอย่างนี้หมดเลย
เดินผ่านแล้วยังหยิบต่อนะ <laughs> เดินผ่านขนาดกินแล้วนะ
ฮะ
เดินผ่าน เออ
เออ มันจะเป็นอย่างนี้หมด
หยิบต่ออีก
เนี่ยธรรมชาติมันสร้างให้ ให้ตัวสตาร์ทของมนุษย์ให้เติมต่อไปเรื่อย เติมนู่นนิดเติมนี่หน่อย ทั้งๆที่อิ่มยังอิ่มแล้ว บอกเติมไม่ได้เป็นไม่ได้กิน ชิมรสชาติ เออ ก็ออกมาแค่นั้นแหละ นั่นคือรส แต่นี้มาดูตกลงมันก้าวล่วงเข้ามาในวิถีชีวิตคือ เห็นไหมรสชาติก็เป็นอย่างนี้ รูป หล่อเหลาเอาการ เยิ้มแล้ว เสียงไพเราะ เยิ้มแล้ว ถ้ามันซึมเข้ามาเราบอกพอเนี่ยมันซึมเข้ามา ถ้าเราไม่หยุด มันก็จะพุ่งเข้ามา รูปเสียงกลิ่น โอ้หอมดีนี่ เราบอกว่าอยู่ตรงนี้สบายแล้ว หอมดีนี่เป็นไงจิต
ไปแล้ว
ไปละอีกหน่อย รสชาติ มันอร่อย ไปแล้ว รูปเสียงกลิ่น รส ผัสสะ โอ้โหนุ่มนวล นะไปทางกามอารมณ์เลย มันเริ่มสตาร์ทนิดเดียวเอง นะพอขยับไปนิดเดียว นี่ผลจากการที่เรา พอแล้วเราต้องถอยหลังมานิดนึง ถอยหลังก็จะไปชิมไม่ชิมอะ แค่เนี้ย เราเห็นว่าทุกเบาลงคนทั่วไปทำไม่ได้ เข้าใจไหมเนี่ย เออจับหลักแค่นี้มันจะไม่ล้ำเส้นไป เพราะไอ้ตัวอื่นนั้นมันตามมาหมดแหละ แต่ไอ้ตัวสตาร์ทอย่าให้มันติด เปรียบเทียบเหมือนไม่ขีดไฟอ่ะ ไม่ขีดข้างกากให้มันฟู่ขึ้นมาไฟไม่ติดหรอก เตาแก๊สก็ได้ไม่มีจุดประกายมันก็ไม่ติด เนี่ยจับหลักให้แม่นอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อไม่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 ไปจุดประกายถอยหลังมานิดนึง อย่าจุดประกาย ธรรมชาติ ออกแบบไว้ให้ชีวิตวิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยให้เวียนว่ายตายก่อนตายเกิดเนี่ยด้วยการจุดประกาย จุดประกายกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมอารมณ์ ประกายจุดติดเมื่อไหร่ ลามทันที เราบอกเราแน่เอ้ยเข้าใจหมดแล้ว แต่ประกายอย่าให้ติดนะติดไปเลย ซึ่งเป็นถามว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นเขาดีไซน์กลไกไว้แบบนี้ในวิถีความเป็นมนุษย์ และสัตว์ ถูกออกแบบมาเป็นแบบนี้เลย ทำไมเขาต้องออกแบบมาเป็นแบบนี้รู้ไหม
ดึงเข้าสู่วงจร
เเพื่อวงจรของโลกยังคงมี และคนที่มีปัญญาจริงก็แกะตรงนี้แล้วถอยหลังออก ค่อยๆหลุดไป แต่ใครที่ ปัญญายังไม่ถึงก็เวียนว่ายตายเกิดเจ็บแล้วเจ็บเล่าเข้าไปก่อน ทุกข์แล้วทุกข์อีก ไม่หลาบไม่จำ แล้วก็เขาดีไซน์รางวัลไว้ พอจุดประกายเข้าไปแล้ว ก็คือรางวัลที่ให้คือโลกธรรม
หอยลอ
<laughs> เห็นไหมอย่างเงี้ยสนุกดูสนุกไต่ตอง เพราะว่ามันเป็นแบบนี้
สวยรวยสุข
ฮะ
สวยรวยสุข
<laughs> เอ้ไอ้สุขตัวนี้ก็เป็นอนิจจังอีก
เวลาอวยพร Happy Birthday
นะพอถือว่าสุขสุขตัวนี้ก็เป็นอนิจจัง
เอากฎอนิจจังมาจับ
อืม เพื่อตีกำลับให้หัวทิ่มลงมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้
บวกหนึ่งลบหนึ่ง พอมาอยู่ตรงศูนย์
ใช่
กราฟตรง
ให้เราแกว่งแต่ธรรมชาติก็ไม่ให้เราเห็นศูนย์ให้แหว่งบวกหนึ่งลบหนึ่งตลอด
ก็ ใส่สูตรหลวงพ่อคือพอมันก็จะมาอยู่ศูนย์ทันที
เจอ
ถ้าลบเป็นปฏิฆะเป็นโทสะโมหะ
อืม
พอใจขึ้นไปทางนี้สวยรวยสุขก็บวกบวกบวก
เออ เออ
มันต้อง
เนี่ยมาจับหลัก
ต้องเอาอย่างนี้ดีกว่า
จับหลักได้ก็แค่นี้
มันต้องเปลี่ยนเรื่องมันต้องเป็นอย่างนี้
เนี่ยจับหลักได้ก็แค่นี้ให้แค่พอไม่ขยับไปเยอะแต่พอแล้วมันยังมี สตาร์ทถ้ามันยังสตาร์ทอยู่ ถอยหลังมานิดนึง ตรงพอเนี่ยมันยังมีสตาร์ทข้างเหมือนไฟแช็กเหมือน แก๊สจุดติดอะ ถอยมานิดนึงให้ไม่จุด แค่นั้นเองก็สบาย เนี่ยก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนแล้วล่ะ
ที่หลวงพ่อย้ำอยู่ประจำก็คือให้เดินเลยนะคะ ถ้าขาดตัวนี้ก็คือสติมันก็จะขาดไม่ไม่ไม่ไปสติธรรมเมตตาธรรมปัญญาธรรมตัวนี้ต้องเดินตลอด
ก็เดินมันจะเตือนตัวเอง ใช่
ไม่ประมาทอันนี้บอกตัวเองเลยนะจ๊ะ
ใช่พอตัวนี้เกิดขึ้นมันก็ไม่ไปสตาร์ท จุดประกาย แต่นี้มันไม่สตาร์ทจุดประกายรอระวังอยู่ตลอดมันก็ไม่จบไม่สิ้น ก็เลยต้องมีเมตตาธรรม ปัญญาธรรมตามมา เพื่อให้ด้านไปเลย นะ พอเข้าใจนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ถ้าเราดำรงดำรงอยู่แบบนี้ ใครจะว่าเราเป็นอะไรหรือจะพูดถึงเราว่าอะไรก็ ไม่สะทกสะท้าน มันอยู่อย่างสง่างาม นะข้อธรรมวันนี้เอาแค่นี้แหละ นะใครมีอะไรจะถามไหมจะเติมอะไรไหมสงสัยอะไรไหม ไม่มีก็ เป็นอย่างนี้แหละ ทำให้ได้อยู่ตรงนี้ แล้ว คงไม่มีเรื่องอะไรเทศจนกว่าจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา เป็นเหยื่อ <laughs> ไม่มีเหยื่อมันก็ไม่มีอะไรเทศ
หลวงพ่อครับ จะให้หลวงพ่ออธิบายคำว่า คลื่นกระทบฝั่งระหว่างฝั่งกับตัวคลื่นเนี่ย จะให้อธิบายชัดเจนนิดนึง
ก็ไม่ต้องชัดนะก็ฝั่งถ้าฝั่งไม่มีขึ้นจะกระทบอะไร
ถ้าสมมุติว่าฝั่งเราจะทำตัวฝั่งเนี่ยให้ให้เป็นตัวลาก ตัวลากให้ไม่มีฝั่งให้เป็นลากเหมือนเหมือนคลื่นจะลอยไปได้ได้ไหมครับแบบแบบ
ก็ให้ทำอย่างนั้นแหละ
เปรียบเทียบแบบนั้นนะ ครับ
ก็ให้ทำอย่างนั้นแหละ
ครับคือ
ให้ทำฝั่งให้ไม่มี
ใช่ครับมันมีคลื่นแล้วมีฝั่งแต่เราพยายามลดฝั่งลงให้มันลากคือเวลากระทบมันจะลากไปเลยอย่างนี้นะครับ
เออ เออ เออ
อะไรแต่จะให้คนทั่วไปให้เข้าใจแบบนี้เนาะ คำครับว่า
ก็เราไม่สนใจหรอกคลื่น
ครับผม
คลื่นมันจะเป็นลูกคลื่น
ได้
สูงใหญ่หรือราบเรียบอะไรก็ช่างหัวมัน
ครับ
มันเป็นไปตาม ธรรมชาติของอนิจจังทุกขังอนัตตา
อืม
แต่ฝั่งไม่มีมันก็ไม่มีอะไรเจ็บไม่มีอะไรรู้สึก
อืมครับผมเข้าใจอย่างนั้นแหละครับ
เออ
ผมก็เลย ย้ำเฉยๆครับโอเคครับ
เอา
คิดถึงคำคำหนึ่งเจ้าค่ะ โยนบอลใส่ผนัง ถ้าผนังแข็งก็กระทบแรง
เออ
ผลสะท้อนก็แรง อันเดียวกันเลย
ก็ใช่โยน
ค่ะ
แล้วก็กระแทกถ้าผนังไม่มีล่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรกระแทก
มันก็ไปเลย เออก็โยนไปดิ ไม่สนใจหรอกลูกบอลกี่ร้อยล้านแล้วลูกก็ไม่เห็นเป็นไร ผนังไม่มีอ่ะ
ก็ต่อให้โยนแรงไปก็ไม่กระทบใช่ไหมครับเพราะไม่มี
ไม่เราไม่สนใจว่าไม่กระทบไม่มีอะไรกระทบ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าผนังนั้นมันไม่มีผนังอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีผู้ ไม่มีตัวเอง ไม่มีอัตตา ไม่มีอะไรไปรับ
เออ การที่ไม่มีผนังต้องรู้วิธีทำ มีสติ ธรรมเมตตาธรรมปัญญาธรรม เมตตาคือ เออคนอื่นเขาคิดอย่างนี้ไม่เป็น เขาไม่เข้าใจอย่างนี้ ความเห็นอกเห็นใจก็เกิดขึ้นแล้ว เนี่ยเมตตาธรรม ปัญญาธรรมก็เมตตาอัปปมาณญาเกิดขึ้น เลยล้างอัตตาเนี่ยปัญญาธรรม ล้างอัตตาตัณหาก็ลดลงไปอีก เห็นไหม สติธรรมเมตตาธรรมปัญญาธรรม มันจะสับประยุทธ์กันอย่างเงี้ย แล้วตัวตนก็ลดลงลดลงก็คือลดจนกระทั่งฝั่งไม่มี หรือกำแพงไม่มี ยกตัวอย่างอะไรก็ตามมันจะไอตัวนี้จะไม่มีหมด ด้วยการทำอย่างนี้ เอานะ จบ